สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อันนี้ก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับเกม minesurvival นะครับอุ้ยหายไปเกือบสองเดือนเลยสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดกันต่อเลยนะครับ ทุกคนหลังจากที่ part แรกเราเล่นได้ถึงสิบวันแล้วนะ โอ้โหนึกว่าจะไม่รอด แล้วเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วทุกคน แล้วก็เข้าไปเลยครับ เล่นต่อกันเลยครับหลังจากที่ผมได้เข้าเกมมานะครับทุกคนผมก็ได้สังเกตว่าเฮ้ยทำไมของมันไม่มีสักชิ้นเลยทำไมช่องเก็บของมันว่างเลยผมก็เลยได้เปิดดูในกระเป๋านะครับทุกคนว่าของเป็นไหนหมดที่แท้มาอยู่ในนี้นี่เองผมก็เลยได้เตรียมดาบเตรียมขวานเตรียมแก้วออกมาก่อนเลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นผมก็ได้ครับเอ่อเชือกนี้ออกมานะครับทุกคนผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วเนาะมันก็คือแบบมันจะมีทำให้เรามีแบบมีไฟฟ้าใช้นะครับทุกคนเอ้ายังไม่ทันอะไรเลยมืดอีกแล้วโอ้โหเพิ่งเปิดคลิปโอ้โหพวกตุ่นนี่ก็มาเยอะเหลือเกินผมรู้สึกว่ารั้วเรานี่น่าจะเริ่มจะไม่ไหวแล้วทุกคนผมคิดว่าเราต้องได้อัปเกรดให้มันอึดถึกทนกว่านี้แหละโอ้โหซ่อมไปด้วยฆ่าไปด้วย
พอรุ่งเช้านะครับผมก็ออกมาตัดไม้นะครับผมเพื่อจะหาทรัพยากรไปอัปเกรดบ้านของเราต่อเลยนะครับผมแล้วผมก็ได้เดินมาอีกนิดนึงนะครับผมก็ได้มาเจอหินสีแดงนะครับทุกคนผมก็ได้ทำการขุดกลับบ้านไปด้วยนะครับผมแล้วผมก็ได้เดินมาสักพักผมก็ได้มาเจอสิ่งที่ผมตามหามาตั้งนานนะครับทุกคนนั่นก็คือเพชรนะครับเพชรนี่คือแบบหายากมากทุกคนเพราะว่ามันต้องได้ไปใช้อัปเกรดเนาะโอ้โหนะขอตัดต้นไม้ตรงนี้ไปด้วยพอหลังจากที่กลับมาบ้านมันก็มืดแล้วนะครับทุกคนผมก็ได้อยากแบบผมก็คิดว่ามันเดินช้าเกินไปผมก็อยากคราฟรองเท้าทองนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ของในตัวผมมันยังเต็มอยู่ผมก็เลยทำการคราฟหีบออกมานะครับทุกคนโอเคแล้วก็หาที่วางโอ้โหหิวแล้วให้หนุ่มโคบี้ของเราผมก็ทำการเก็บของเข้าไปนะครับทุกคนแล้วผมก็จะมาคราฟเสื้อเกราะด้วยนะครับแล้วผมก็อยากอัปเกรดเสื้อเกราะให้เป็นเสื้อเกราะเงินนะครับแต่ว่ามันยังขาดหนังสัตว์สองชิ้นนะครับซึ่งในตัวผมตอนนี้ยังไม่มีและผมก่อนอื่นก็ขออัปเกรดเอ่อ pickaxe ก่อนนะครับโอ้โหไม่พอสำหรับขวานมาผมก็ได้ออกไปตามล่าหาสัตว์นะครับทุกคนเพื่อจะเอาแบบหนังสัตว์มาทำเป็นเสื้อเกราะนะครับนี่นะครับฆ่าหมูฆ่าแมลงมุมฆ่าไปครับหนุ่มโคบี้ของเราก็หิวน้ำครับทุกคนแต่ว่าผมดันไม่ได้เอาน้ำมาด้วยสิครับทุกคนก็เลยต้องได้วิ่งกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนเพื่อจะไปเอาน้ำใส่เกี้ยงกองน้ำนะครับแล้วก็เอามาดื่มนะครับทุกคนแล้วก็ผมรู้สึกว่าจะต้องใส่เก็บไว้ด้วยนะครับเพื่อรอบหน้าจะไม่ได้เป็นแบบนี้อีกนะก็เอาใส่ไว้นะครับแล้วก็เอามาสองถังแล้ว เอาขวดน้ำขวดหนึ่ง แล้วก็ไปหาหนังสัตว์ต่อครับทุกคน ก็ได้มาเจอกวางมูด โอ้โห ก็โดนมันขวิดไปหนึ่งทีนะครับทุกคน แต่ว่ายังไม่ตายนะ หลังจากที่เดินมาอีกสักพักหนึ่งครับ ก็ได้มาเจอหินสีส้มนะครับ ผมรู้สึกว่าหินก้อนนี้น่าจะหายากที่สุดแล้วหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะทุกคน ไม่ไม่สีส้มก็สีเขียวนะ โอ้โห แล้วก็มาเจอชนเผ่าฮินดูฮินดูนะครับทุกคน ซึ่งมันกำลังไล่จะแทงผมนะครับทุกคน แต่ว่าผมวิ่งเร็วเกินนะ เพราะว่าผมมีรองเท้าทองนะ แล้วก็เก็บดอกไม้ เอ้ย ติดติดยังดีนะครับทุกคนที่มันได้แบบคิดถึงชนเผ่ามานะครับ ซึ่งมันได้กลับไปแล้ว เดินมาพักหนึ่งก็ได้มาเจอ หินสีแดงอีกแล้วนะครับทุกคน ก็เจออะไรก็เก็บไปหมดครับตอนนี้ อ้าว ลืมดูเวลาครับทุกคน ตอนนี้ก็มืดละ แต่ขอกลับบ้านก่อน โอ้โห เดินผ่านความมืดด้วย ลืมเอากองไฟมาวางตรงนี้นะครับทุกคน มันก็เลยมืด หลังจากที่เดินมาถึงบ้านนะครับทุกคน ผมก็ได้มาอัปเกรดเสื้อเกราะเลยนะครับทุกคน นี่แล้วก็ได้เสื้อเกราะเงินมาแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไป โอเคครับทุกคน แล้วก็พันยาด้วย โอ้โห อย่างเท่อะ ขาวจั๊วเลย อ้าว มันเข้ามาได้ไงวะไอ้ตุ่นตัวนี้ พอรุ่งเช้าผมก็มาวางเอ่อกองไฟนะครับทุกคน ซึ่งผมได้เดินผ่านตัวนี้ก็คือมันมืดมากนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็ได้มาเจอ emerald นะครับทุกคน ผมก็ได้ทำการขุดเหมือนเดิมครับทุกคน ผมเจออะไรเนี่ยผมขุดหมด ไม่ว่าจะเป็นแร่เหล็กผมก็จัดเอาหมดนะครับทุกคน โอเคเอาฝนตกอีก เจอหีบสมบัติด้วยครับทุกคน แล้วก็ขุดไป รู้สึกว่าจะได้เอ่อที่ผสมพยาบาลมานะครับทุกคนก็คุ้มอยู่ แล้วก็มาเจอเพชรนะครับ โอ้โห ไอสิ่งนี้มันหายากชิบหายเลยเพชรเนี่ยทุกคน หายากมาก เฮ้ย ชนเผ่าฮินดูฮินดูหนีก่อน เจออีกแล้ว รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้บ้านผมมากเลยครับทุกคน ไอชนเผ่าฮินดูฮินดูเนี่ยทำไมมันคำรามน่ากลัวจังเลยวะทุกคน พอมืดผมก็มาวางกองไฟต่อนะครับทุกคนเพื่อจะขยายอาณาเขตนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังนั่งพากย์เสียงอยู่นั้นทุกคนผมก็ได้ยินเสียงอะไรแก๊ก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 ผมก็ พยายามฟังนะทุกคนตอนเล่นเกมก็ได้ยินนะมันคือเสียงปริศนาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะมันได้ยินแบบ part ที่แล้วก็ได้ยินนะคนผมไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงอะไร แล้วผมก็ได้มาเจอหินสีแดงนะครับทุกคนผมก็ขุดเหมือนเดิมครับทุกคนเพื่อผมจะได้เก็บไว้ไปทำสว่านนะครับ หลังจากนั้นผมก็มา เอ่อมาซ่อม pickaxe ผมนะครับแล้วก็ มาซ่อมขวานด้วยเดี๋ยวทำไมมันกดไปโดนเนี่ยโอเค แล้วก็ว่าจะออกไปปลูกต้นไม้ด้วยนะครับทุกคน แมลงแมลงวันมันมาแบบมันมาตอมนะครับทุกคนแล้วก็ต้นไม้ก็พังนะ ก็แปลกใจเหมือนกันต้นไม้ก็พังเราจะได้ปลูกไว้เยอะๆครับทุกคนในอนาคต หลังจากที่ปลูกต้นไม้เสร็จนะครับผมก็จะมาคราฟเอ่อกำแพงไม้นะครับทุกคน แล้วก็วางเลยเอ้ยผมก็สังเกตนะทำไมดูผมผมพูดทุกคนเยอะจังเลยว่าผมกลัวทุกคนจะรำคาญนะเนี่ยแต่ผมจะพยายามไม่พูดคำว่าทุกคนนะครับนั่นเห็นไหมโอเคแล้วก็เอาทองออกมานะครับแล้วก็จะอัปเกรดเสื้อเกราะให้เป็นเสื้อเกราะทอง สวยงามให้เป็นทองหมดเลยตอนนี้รวยมากทุกคน ทองอร่ามจะมีใครมาปล้นผมไหมเนี่ย น่าจะไม่มีนะหมดแบบน่าจะมีผมคนเดียว แล้วก็คราฟปืนใหญ่ออกมาครับทุกคน แล้วก็เอามาวางไว้ให้มันเป็นแบบ ให้มันป้องกันตุ่นนะ แล้วก็คราฟเอ่อป้อมป้อมโจมตีมาด้วย โอเค แล้วก็อัปเกรดไปเลย หลังจากที่ผมได้อัปเกรดป้อมโจมตีเป็นสีทองนะทุกคน โอ้โหผมอยากอัปเกรดเป็นเพชรมาก แต่ว่ามันยังขาดเพชรอีกเยอะเลย แล้วไฟฟ้าผมก็เต็มนะทุกคน ผมก็มาอัปเกรดเอ่ออะไรเนี่ย ไฟฟ้าเนี่ย ให้มันแบบเต็มนะครับทุกคน เพื่อผมจะได้แบบอัปเกรดของแบบพวกนี้ได้นะ เอาหินออกมานะครับ แล้วก็อัปเกรดนะครับทุกคน ตอนนี้คืออัปเกรดไปเยอะมากทุกคน เราเพิ่งใช้ไปหกสิบเอง ตอนนี้มันเต็มสี่ร้อยนะครับ แล้วก็มาอัปเกรดปืนปืนใหญ่ด้วยนะครับทุกคน เพื่อให้ปืนใหญ่ของเรามันจะได้ยิงแรงๆนะครับทุกคน คืนนี้ก็เป็นคืนหมาหอนนะครับทุกคน ก็ถ้าวันไหนที่หมามันหอนนะทุกคนก็คือมันจะไม่มีตุ่นมานะ เพราะว่าผมสังเกตมาสักพักนึงแล้ว เพราะว่าเวลาคืนไหนหมามันหอนเนี่ยตุ่นมันจะไม่มานะครับทุกคน ตอนนี้แล้วก็ขอย่างเนี้ยก่อนละกัน ตอนนี้คือแบบเนี้ยในตัวคือแบบเยอะมากทุกคนมีตั้งยี่สิบห้าชิ้นนะ โอ้โหอาหารเหลือเฟือแล้วตอนนี้ แล้วผมก็จะมาอัปเกรดกำแพงนะครับทุกคน ให้มันกลายเป็นกำแพงหินนะครับ โอเค แล้วก็ออกมาตัดไม้ด้วยนะครับทุกคน ตัดไปเยอะๆเลยเพราะว่าไม้ของเรากำลังขาดแคลน ชิบหายแล้วแม่งพลาดมาตั้งนาน ลืมเปิดไมค์ครับทุกคน ในใจก็อยากอัพเคียงนะทุกคน แต่ว่าของเรามันจะพังหมดแล้ว อยากเจอเพชรมากเลยตอนนี้คือใจเย็นเพื่อนใจเย็น แร่สีเขียวแร่หายาก เฮ้ย ลูกหมูสามตัว ลูกหมูสามตัว เป็นน่องขาสามอัน เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย ไปเลย ไม่รอด ต้องรออัพขวานอีก ไอ้เหี้ยหลงไปครับอัพ pickaxe pickaxe หายากจังเลยวะ อันนี้มันอัพไม่ได้ นี่แน่นหนาแน่แน่นหนา รู้สึกว่าแร่สีแดงมันอยู่หน้าบ้านเราเราก็ยังไม่ขุดนี่หว่า เราจะต้องไปขยายพื้นที่เพิ่ม เราจะไปขยายพื้น เอ้าทำไมมัน เออ น่าจะไปทำเครื่องขุดดีกว่าผมว่านะ เพราะว่าเราจะได้ใช้เครื่องขุดแทน แทน pickaxe ไง เราก็ยังได้เปลียงเพชรมาอัพไงทุกคน น่าจะ น่าจะเป็นเรื่องดีนะทุกคน สีส้ม นี่ไงได้แร่สีส้ม เพราะว่าตอนแร่สีส้มเราอยู่บ้านมันน้อย
เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันต่อใน part หน้าครับทุกคน ก็ part นี้เราก็ได้มาเยอะอยู่พอสมควรนะ แต่ก็ยังขาดเหลืออีกหลายอย่างเพราะว่ากองทัพตัวตุ่นมันกองกำลังมันเยอะเกินทุกคน เรา part หน้าเราค่อยมาเล่นกันต่อนะครับทุกคน เพราะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ